สวัสดีเช้าวันพฤหัสนะครับที่ 25 นะครับ วันนี้ จะมาพูดถึงหวยนิเคอิกัน ดูหุ้นนิเคอิกันนะครับ จากสถิตินิเคอิเช้านะครับในวัน พฤหัสเนี่ย นะสังเกตได้ว่ามันจะมี เลขอยู่ 3 ตัวนะครับ ที่มาค่อนข้างที่จะ บ่อยบ่อยมากเลย นะ ซึ่งวันนี้ผม ออกมาทำงานอยู่ข้างนอกนะครับไม่มีสมุดไม่ได้พกสมุดปากกามาด้วยนะครับ ก็ จะพูด ก็แล้วกันนะ วันนี้ในห้วงเช้าเนี่ย นะครับนิเคอิเช้าผมให้ 1 นะครับ 9 แล้วก็ 7 นะครับ 197 นะครับ 3 ตัว นะจะเป็น 197 297 แล้วก็ 397 นะครับ 2 ตัวนี้เน้นไปที่ 9779 9119 แล้วก็ 9229 นะครับ นะสำหรับนิเคอิเช้านะครับ หลักๆเลยก็คือ นะครับให้รูด 9 รูด 7 อ่ะวิ่ง 9 วิ่ง 7 นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ วันนี้นิเคอิเช้าสวัสดีครับ